ตอนนี้บ่าวอีทฮอดแล้วครับพี่น้อง ถึงจังหวัดอุบลแล้วครับผม โรงงานก้าวหน้าครับผม อยู่ที่จังหวัดอุบลฮอดแล้วครับพี่น้อง ไปแจงคิวลักต้นว่านหางเข้ามาพร้อม มันเป็นยารักษาครับผม เป็นยารักษาแผลในกระเพาะครับผม ถ้าเราเป็นโรคกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งบ่าวอีทเนี่ย บ่าวอีทเป็นแผลในกระเพาะครับผม กินได้ครับผม กินแล้วก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นหลายพี่น้อง แต่ก่อนบ่าวอีทกินยา ยาปฏิชีวนะนะครับผม กินหลายเลยครับพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบเบิดขวดหนึ่งพี่น้อง สองสามวันต่อขวดครับผม บ่าวอีทนะเวลากินข้าวเข้าไป มันก็จะมีอาการจุกเสียดอยู่ตลอดเวลาเนาะครับผม ก็เลยมีพี่ท่านหนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่าให้กินว่านหางจระเข้หรือว่าต้นว่านหางครับผม มันจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะได้ครับผม บ่าวอีทก็กินมาสักพักหนึ่งเลยพี่น้อง ก็ดีขึ้นครับผม ก็เลย มาแนะนำพี่น้องครับผม ถ้าพี่น้องเป็นคือผม แต่ว่าเราต้องปอกเปลือกออกนะพี่น้อง ปอกเปลือกแล้วก็ล้างยางที่มันเหลืองๆออกให้หมดครับผม เพราะยางสีเหลืองๆมันขมครับ มันขมแฮงพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีแต่แบบว่าถ้าแพ้นะพี่น้อง ถ้ามีอาการแพ้มันก็จะมีอาการอาเจียนครับผม อ้วกคลื่นไส้อาเจียนครับผม ฝานเปลือกออกดีๆพี่น้อง ก็ฝานฝานออกแบบนี้ครับผม แล้วก็จะล้าง อุ้ยอุ้ยเกือบ เกือบร่วงบ่ต้องกินหลายครับพี่น้อง นิดเดียวพอ กินสม่ำเสมอครับผม ช่วยได้เยอะ แล้วต้องล้างยางเหลืองๆออกให้หมดนะครับ มันขม ขมแฮงพี่น้อง บ่าวอีแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะกินคือบ่าวอีนะ ไปเอาต้นน้อยๆแบบนำบ้านเราปลูกกันพี่น้อง อันต้นใหญ่มันขมแฮงพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีก็จำเป็นต้องได้กินครับผม บ่าวอีบ่ได้กินยาปฏิชีวนะมานี่โดนเลยพี่น้อง ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วครับผม แต่ก่อนน่ะจะกินตลอดครับผม จะกินก่อนอาหารตลอดพี่น้อง ปัจจุบันนี้ไม่ได้กินแล้วครับผม อาการดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นเพราะว่านหางนี่แหละครับผม นี่พี่น้อง ปอกออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นคล้ายๆวุ้นพี่น้อง ปอกเปลือกก็ดีๆ มันจะขมครับผม ก็จะมีเมือกใสๆก็ล้างออกดีๆ โอเค เป็นอันว่าได้แล้วครับผม ล้างออกครับผม ล้างออกให้สะอาด แล้วก็กินเลย เชื่อผม กินได้ ผมกินมาหลายเทื่อแล้วครับผม ไม่มีผลต่อร่างกาย นี่ก็ล้างออกให้สะอาด บางคนเพิ่นว่าให้แช่น้ำเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าให้แช่น้ำ แช่น้ำให้ยางมันออกก่อนเพิ่นว่า แต่บ่าวอีทคือสิบ่ได้แช่ดอกพี่น้อง บ่าวอีทกินเลยครับผม เพราะว่าเห็นเพิ่นกินอยู่ก็บ่เห็นเป็นหยัง เจ้าของกินหลายเทื่อแล้วก็บ่เป็นหยังครับผม แต่ถ้าผู้ใดย้านแพ้ก็แนะนำให้แช่น้ำออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของผมบ่เป็นหยังครับผม ร่างกายรับได้อยู่ โอเค อ่ะ มาชิมกันเลยครับผม ถ้าล้างออกดีก็บ่ขมเลยพี่น้อง บ่ขมแห้งครับผม แต่ก็มีความขมนิดๆ แต่ว่าแต่ต้นน้อยๆนะ ต้นน้อยน้ำหวานเฮาปลูกกันพี่น้อง ต้นซ้ำซ้ำสองนิ้วนี่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้จะให้ดู ประมาณนี้เนี่ย มันจะบ่ขมครับผม ตามบ้านเฮาปลูกเนาะ แต่ถ้าต้นใหญ่ๆคือผมประมาณเนี่ยขมแห้งครับผม แต่ก็กินได้อยู่ มันคือยาครับผม มันคือยาสมุนไพร ถ้าเราบ่กินแต่ก่อนเนี่ยมันก็มันก็เป็นยาอย่างเนาะ ต้นว่านหาง รักษาแผล น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้บายขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ